OnePlus ซุ่มทำมือถือระดับล่าง จัดชิป Snapdragon 460 พร้อมกล้องหลัง 3 ตัว โดยปกติแล้ว OnePlus จะเน้นขายเฉพาะมือถือเรือธงนะครับ แต่ปีนี้ดูเหมือนว่า OnePlus ได้มีการปรับกลยุทธ์ใหม่นะครับ ด้วยการเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลาง และก็มี plan จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับล่างด้วย มีรายงานว่า OnePlus กำลังซุ่มพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ใช้ชิป Snapdragon 460 ซึ่งข้อมูลเนี่ยถูกเปิดเผยโดย AndroidCentral ได้รับรายงานจากแหล่งข่าววงในที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับ อ้างว่า OnePlus กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนระดับล่างที่ใช้ชิป Snapdragon 460 ภายใต้codename Clover เพื่อวางจำหน่ายแบบ global โดยสเปคจะใช้หน้าจอ IPS 6.52 นิ้ว ความละเอียด HD+ ตัวชิปใช้ Snapdragon 460 GPU เป็น Adreno 610 นะครับ RAM 4 ROM 64 เพิ่ม micro SD card ได้ แบตเตอรี่ให้มา 6,000 มิลลิแอมมี fast charge 18 วัตต์ มาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 13 ล้าน f 2.2 ตัวที่ 2 2 ล้าน f 2.4 ตัวที่ 3 2 ล้าน f 2.4 เหมือนกัน แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วด้านหลังตัวเครื่อง มาพร้อมบลูทูธเวอร์ชัน5 แล้วก็มีช่องแจ็ค 3.5 มิลสำหรับราคาขาย OnePlus Clover คาดว่าจะเปิดราคาไว้ต่ำกว่า 6,000 บาทนะครับ และมี plan จะเปิดตัวภายในปีนี้ เพื่อแข่งกับ Xiaomi และ Realme นะครับ ก็ต้องรอดูว่า OnePlus จะทำได้ดีแค่ไหน ส่วนข้อมูลด้านอื่นๆ ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ